VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
สิทธิ์ไหมครับ ผู้ฝึกซ้อมนางสาวสุดาพรปัทวัน
อ่า ครับผม
ทุกท่านอาจจะสงสัยแล้วว่ารูปไม่หล่อท่านนี้เนี่ยมีสิทธิ์จริงๆไหม
อ่า
เดี๋ยวถ้าให้เขาออกลีลา
ครับ
น่าจะได้การันตีรู้แล้วว่ามีสิทธิ์ไหมนะคะ
อ่าครับผม
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
น้องสาวไปไหนมาจ๊ะ ให้พี่ไปส่งไหม มีเบอร์บัญชีไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โอนความรักไปให้ อยากเป็นแฟนกันเองจังเลย ไม่ทันระวังเลยเดินตกหลุมมารักเธอแล้วนะสวยแล้วว่าทำไงดี ไม่มีคู่มือบอกทำอย่างนั้นนะควรทำอย่างเนี้ยสวยแล้วเนี่ยทำไงดี อยากจะเดินเข้าไปบอกรักเธอแต่แค่นั่งเพื่อนยังหาว่าเพ้อ ควรทำอย่างไรในเมื่อใจมีแต่เธอ รูปไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่ครับ แค่อยากจะนัดเธอเป็นแฟนก็ไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับแต่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ซุปตาเกาหลียังต้องชิดซ้ายเน็ตไอดอลหลบไปเธอสวยสะดุดในปัตตภี เกิดมาไม่เคยเจอใครที่ไหนโดนใจอย่างเงี้ยเสี่ยงตายก็พร้อมจะยอมพลี เมื่อความรักที่มีมันล้นใจ อกสามศอกคงไม่พอจะใส่ไว้คงต้องเสี่ยงถามเธอตรงๆให้รู้ปัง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 ลูกไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับแต่อยากจะนับเธอเป็นแฟนก็ไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับแต่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ พี่ดาวจัดมา
เธอเป็นเหมือนดาวพี่ก็ดาวดาวจรกับดาวไทย แต่ดวงใจ รับรองไม่ฟางรับประกันห้าดาวจริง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  อัดโตยอัดโตยเด็กบ้านบ้านมีสิทธิ์ไหมครับที่อยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับที่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ
อยากรู้ไหมหรอมีสิทธิ์ไหมครับ ถ้าอยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ไม่หลอกมีสิทธิ์ไหมครับ ถ้าอยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ให้ฉันได้เป็นแฟนกับเธอ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
รูปไม่หล่อพอจะมีสิทธิ์ไหมคะ ถ้ามีสิทธิ์ขอเสียงกรี๊ดอีกหนึ่งทีค่ะ โอ้โห
รูปหล่อทั้งหลายสุดหล่อครับไปเลยครับสุดหล่อ
โอ้โห สุดหล่อสุดหล่อเชิญเลยค่ะสุดหล่อ
สุดหล่อเชิญเลยครับโอ้โห
โอ้โห เขามีสิทธิ์จริงๆค่ะคุณพุก
มีครับวันนี้มีมากเลย
มี เต็มร้อยเลยค่ะ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลยนะคะ